ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไซเบอร์นะครับหรือว่าช่อง IT ชื่อดังอย่างนายอาร์มเนี่ยก็ออกมาเตือนกันแล้วนะครับว่าในมือถือ iPhone เนี่ยก็มีการฝังข้อมูลเข้ามาดูดเงินในมือถือ iPhone ของเราได้นะครับซึ่งในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการเช็คกันนะครับว่ามือถือ iPhone ของเราเนี่ยมีการฝังข้อมูลเพื่อเข้ามาดูดเงินในบัญชีหรือเปล่านะครับวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกให้เราไปที่แอปพลิเคชันการตั้งค่าของตัว iPhone เลยนะครับ หลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับให้เราไปต่อที่เมนูทั่วไปครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเมนูทั่วไปแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับไปที่หัวข้อการจัดการ VPN และอุปกรณ์นะครับ พอกดเข้ามาในหัวข้อการจัดการ VPN และอุปกรณ์แล้วนะครับถ้าในเมนูนี้เนี่ยเพื่อนๆพบว่ามันมี user อื่นขึ้นมาตรงด้านล่างนะครับแบบในรูปแบบนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นพอกดเข้ามาในโปรไฟล์อุปกรณ์นั้นแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับเราจะพบปุ่มเอาการจัดการออกนั่นเองนะครับให้เรากดเอาออกได้เลยนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราจะปิดการเข้าถึงจากอุปกรณ์อื่นได้แล้วนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆในการเช็คนะครับว่ามือถือ iPhone ของเราถูกเข้าถึงจากมือถือหรือว่าอุปกรณ์เคลื่อนที่เครื่องอื่นหรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าใครโดนแบบนี้เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะโดนดูดเงินเกลี้ยงบัญชีได้เลยนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการดีๆที่นายตึงหนืดเอามาฝากในคลิปนี้นะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ